งามเลย
เพิ่นสิจงไว้ลำเดียวเองเนาะต้นนี้เนาะ
จ้ะ
ที่เหลือเพิ่นฟันทิ้งหมดเลย เอาแค่แหนงและหน่อเด้อจ้ะพี่น้อง นี่หน่อเขาเรียงๆกันเลย ฝนก็ตก โอ้ย มาแล้วฝนมาแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าไทย FC ใหม่ FC เก่านะจ้าเนาะ พามาตัดหน่อไม้คือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเนาะบ่าวต้อม
สวัสดีครับ ต่อ EP 2พี่น้อง หักเลย
ตอนแรกว่าสิมามื้ออื่นบ่มาแล้วเนาะเอามื้อนี้ละจ้าพี่น้องมาแล้วก็ได้
จ้ะเอาวันนี้เลยจ้ะ ฝนก็มาแล้ว
งามๆเนาะบ่ต้อม
งามๆเลย แบบนี้จะใช้มีดตัด ใช้มีดตัดเนาะ
จ้า
นี่ครับ
บ่ต้อมเอาตัวใดก่อน
เดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อน เบิ่งหอแหนงคือสวย
งามๆ
มา
เอาตัวนี้ก่อนไหม
นี่ขวาง
เอาตัวก่อน พี่กล้าบ่
จ้ะ สวยๆอวบๆ
บึกหน่อออกไกลขนาดสิเอาแล้วนะสั่นโพดบ่ต้อม
สั้นนะ
จ้าสั่นโพด
โอ้
เหยียบเลย
เหยียบดังปั้วแล้ว
ยังแข็งเหรอ
แข็งแท้
เป็นแมงไหมอ่ะ
เป็นแมงอีหลี เอาไม่ได้
ทิมเลยทิมเลย
สวยๆ
เอาไปก่อน
มานี่เป็นนี่เลย
นี่เราต้องเอาตัวนี้ก่อน ออกไกลไกลเนาะบ่ต้อมเนาะบ่ต้อมเป็นเหยียบมากเมื่อกี้เนี่ย
แหนงอวบ
มาตัวพี่ก่อนนะนี่ตัวนี้ก่อน
สวยๆ เล่นแหนงอะที่นี่
ฝนก็มาแล้วพี่น้อง
เอาไม่ได้อย่างนี้เนาะ
จ้า ไม่ต้องเอาหรอกไม่ต้องไม่เอาเนาะ แต่ก็บ่ใส่ถุงมือย่านบาดมือนะ
ไม่ถนัด
เกะกะเหรอ
เกะกะ
เอา มาแล้วฝนเลยโอ้ย เนาะ แหนงพอดีแกงเลย
สวย ถ่ายทันเปล่าไม่รู้ฝนตกเลยพี่น้อง
เอาโลด หักโลด
ต้อมจะหักไว้หน่อยนะ
มาตัวพี่ สวยๆ เอาตัวใดกัน <laughs> เกือบล้ม เอาตัวใดก่อนมาต๊อบ
นี่ไง
เอา
งามเลย
เพิ่นสิจงไว้ลำเดียวเองเนาะต้นนี้เนาะ
จ้ะ
ที่เหลือเพิ่นฟันทิ่มหมดเลย เอาแค่แหนงและหน่อเด้อจ้ะพี่น้อง มาสิจ้ะ
ไม่โชว์พี่โชว์น้องแล้ว ฝนก็มาพี่น้อง
ตัดเลย งามๆเนาะ
งาม
นี่จ้ะพี่น้อง
ก็หนึ่ง
ไป นี่จ้ะพี่น้องบ่หลายปานใดเนาะบ่ต้อมต้นนี้
จ้ะ
ก็มี หน่อเขาเรียงๆกันค่ะ ฝนก็ตก
ผมมีแมวแล้ว
เอาไว้ก่อน ตกไปเด้เดี๋ยวเด้ เอาตัดเลย
นี่น้อง ไป ฝนตกแล้ว
นั่นจ้ะ โอ้ต้นน้อยๆเนาะป้าต้อม ป้อเหี่ยวข้างบนน่ะ
อวบ
สั่นพอบ่เท่า สั่นพอ ยังสั่นอยู่ ไปเอาไว้ก่อนแต่แค่หน่อเดียวเนาะต้นนี้
หน่อเดียว เหมือนเดิมพี่น้อง เต็มตะกร้า EP 2นะเนี่ย EP 2นะเนี่ย มีแหนง
เอาแนวมาใส่เลย ปอกก่อน
ตื่นมาอยากกินส้ม
แม่นเพิ่นสบายเนาะ
ก็เว้นเวลานอนเนี่ยบ่แม่นเวลาเฮ็ดงาน
บ่ บ่
กลางคืนน่ะเวลาเฮ็ดงาน
<laughs>
เที่ยงคืนนะ เจอแสงแล้วละลาย ถ้ามันได้นอนเร็วอ่ะตื่นดึกลงเช้าเอา หนักหัว
โอ้จริง สวยๆเนาะ
จ้า
ฝนพี่น้องเอ้ย
ไหนเด้อเท่า ฝนขนาดเลย
รีบอยู่รีบอยู่สรุป
ฝนตกดีดีทางภาคใต้นะบ่ต้อมคือเพิ่นว่าแหละฝนหยังอะ
จ้า ฝน8แดด4
ฝนแปดแดดสี่เนาะ โพดแล้วทางบ้าน ทางภาคใต้ <laughs> ทางบ้านเฮาพัดเป็นระยะระยะอยู่เด้อเนาะ ช่วงตกก็ตกช่วงแล้งก็แล้งเนาะบ้านเฮาเนาะ
จ้า
แถวอีสานบ้านจ้าพี่น้องจ้า บ้านเจ้าเด้เฮ้ยนครสวรรค์เด้เป็นจั่งใด คือกันบ่
ปกติจ้ะ
เจ้าเจ้าเฒ่าเอ้ย โอ้ย ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง สี่แหนงอวบ
ได้หลายอยู่เด้เนาะ
จ้า
แหนงคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องสาวลงจะเอาไปแกง อ้าวยังบ่แล้วอยู่บ่ พอละอีพ่อเอ้ย
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฝีมือบ่าวต้อมปอกเป็นไงสวยพอที่จะขายได้เปล่าพี่น้อง
ขายได้อยู่ป่ะจ๊ะ